ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นบุญเป็นกุศล เป็นการเพิ่มพูนสติปัญญาบุญบารมี เป็นผู้ที่ได้ พัฒนา ภูมิธรรมของตนเองเพื่อให้อยู่ในฐานะที่พ้นจากอำนาจแห่งกองกิเลส ให้ได้เป็นผู้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นอริยบุคคล อันเป็น เป้าหมายอันสูงสุดของผู้มีบุญมีปัญญาและผู้มีบารมี บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นบุคคลที่ค้นหาความเป็นจริง เราเป็นผู้ ปรารถนาจะได้รู้เรื่องราวต่างๆ และปรารถนาที่จะทำสิ่งที่เป็นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงให้หมดไป รวมกระทั่งถึงให้ได้เข้าถึงเป้าหมายที่ทำให้เปลี่ยนสถานะเป็นอริยบุคคลได้พ้นทุกข์บรรลุธรรม มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นผู้มีความรู้ แต่โดยรวมแล้วก็ถือเป็นผู้มีความรู้ที่แสวงหาจากเรื่องภายนอกจากโลกภายนอก เป็นการเสาะแสวงไปในทิศทางต่างๆ แม้กระทั่งในน้ำในทะเลก็จะต้องไปหาความรู้มาให้ได้ รวมกระทั่งถึงบนภูเขา แม้จะต้องออกนอก โลกนี้ไปนอกจักรวาลก็เพื่อจะไปค้นหาความเป็นจริง ความรู้และความเข้าใจที่ได้จากนอกภายนอกนั้นเป็นสิ่งที่ ไม่ได้มีสาระไม่ได้มีประโยชน์ ไม่ได้ทำให้ตัวเองพ้นจากทุกข์ เหมือนที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาเรื่องราวต่างๆ แต่ก็เป็นไป ด้วยการพัฒนาไปสู่การยึดติดไปการ หาความสุขหาความสบายหาการ ผูกพันกับสิ่งต่างๆ ดังนั้นมนุษย์ก็จึงเป็นผู้พยายามหาความสุขหาความปลอดภัยความมั่นคงจากเรื่องภายนอก ซึ่งเราก็หามาตลอดทั้งชีวิตและหลายคนบนโลกนี้ก็กำลังหาอยู่และเคยหามาและจะต้องหาต่อไปในอนาคต แต่สิ่งที่หาก็ไม่มีใครประสบผลสำเร็จที่จะได้รับความสุขอันเป็นถาวร ความสุขอันเป็นสิ่งที่ปลอดภัย อันเป็นอมตะแตกต่างจากพระพุทธองค์ พระพุทธองค์นั้นไม่ได้ไปหาความรู้ ไม่ได้ไปหาข้อมูล ไม่ได้ไปหาความเข้าใจ ไม่หาปัญญาจากภายนอก แต่จะหาปัญญาจากภายใน เหตุเพราะว่าบรรดาผู้คนทั้งหลายคิดว่าสิ่งต่างๆภายนอกนั้นจะมาดับความทุกข์ ความทรมาน ความเดือดร้อนที่มีอยู่ในภายในได้ แต่ที่จริงแล้วไฟเกิดที่ไหน ความทุกข์เกิดที่ไหน เราก็ต้องไปหาเหตุหาปัจจัยและก็ดับที่นั่น ดังนั้นมนุษย์ก็จึงมีสองสถานะที่เราสามารถค้นหาได้ ที่เรียกเป็นภาษาพระว่ารูปก็คือเรื่องของกายที่เราก็มีอยู่สามารถสัมผัสได้ เป็นเรื่องของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่ประกอบกันมาเป็นตัวเป็นตน บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็อาจยังไม่รู้ในเรื่องรายละเอียดของตนเอง ว่าเรานั้นมีสถานะอย่างไร ร่างกายเราเป็นอย่างไรประกอบไปด้วยอะไร การที่เรารู้ ก็เพื่อให้เห็นความเป็นจริงเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นสถานะที่ไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสถานะวัยใดก็ตามจะมีแต่การเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาดังนั้น การได้เห็นกายได้เรียนรู้การได้มีความเข้าใจแท้ที่จริงในทางพุทธศาสนาก็เพื่อเอามาเตือนตนเองเอามาตอบตนเองว่าไม่มีอะไรมั่นคงถาวรเราจะต้องเป็นผู้พยายามหาทุกสิ่งทุกอย่างมาปนเปื้อไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มไม่ว่าจะเป็นอะไรเป็นไปเพื่อการปกปักรักษาเป็นการปกป้องให้พ้นจากความหนาวความร้อนความทุกข์ทรมานความหิวความกระหายทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา จะต้องคอยเป็นทาสและจะต้องเดือดร้อนจะต้องเสียหายจะต้องทุกข์ทรมานไม่มีวันจบไม่สิ้นเพราะเราก็ยังไม่ได้คำตอบจากการที่มีกายนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างไรส่วนใหญ่แล้วก็ได้เห็นได้รู้ก็เพื่อที่จะปกปักรักษาปนเปื้อบำรุงบำเรอให้กายนี้มีแต่ความผาสุกมีแต่ความสบายแต่ในที่สุดถึงจะป้อนอย่างไรถึงจะให้กินดีอย่างไรถึงจะให้นุ่งห่มอย่างไรถึงจะให้ ที่อยู่ที่อาศัยอันเป็นสถานที่อันประเสริฐอย่างไรก็ตามเราก็ไม่สามารถสร้างสถานะแห่งความมั่นคงในกายได้กายก็จึงเปลี่ยนสถานะไปอยู่ตลอดเวลาวันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วบัดนี้หลายคนก็ไม่ได้อยู่ในวัยเด็กไม่ได้อยู่ในวัยหนุ่มสาวและบางครั้งบางคราก็ไม่ได้อยู่ในวัยของผู้ใหญ่กลับกลายเป็นอยู่ในวัยของคนชรานั่นก็คือคำตอบว่าหามาทั้งชาติในที่สุดร่างกายก็ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อเราไม่ได้มีความจงรักภักดีมีแต่ทรยศเราตลอดเวลาเราก็จึงเจ็บเราก็จึงเป็นผู้ที่จะต้องประคับประคองในที่สุดเขาก็จะไม่ใส่ใจสนใจเราเราจะต้องเป็นผู้สูญเสียอวัยวะทุกอย่างและในที่สุดเราก็จะต้องล้มตายจากโลกนี้ไปโดยไม่มีการได้รับการช่วยเหลืออะไรจากกายนี้เลยนี่ก็เป็นไปเพื่อให้ได้พิจารณาเพื่อได้เห็นความจริงว่าเราเป็นผู้หวงแหนทั้งกายและใจปรากฏว่ากายของเรานั้นในที่สุดก็ถือว่าหลอกใช้เราให้เรานั้นเป็นผู้ปกปักรักษาบำรุงบำเรอปนเปื้อให้หาแต่ความสุขความให้ความเพลิดเพลินสนุกสนานให้หาแต่สิ่งที่มาประดับประดาเรียกว่าตกแต่งกันให้เกิดความรู้สึกมั่นใจแต่ในที่สุดก็ไม่ได้สามารถไม่ได้อยู่ในฐานะที่มั่นคงและตลอดกาลจะต้องเปลี่ยนไปทั้งนั้นก็เป็นปัญญาที่พระพุทธเจ้าให้บรรดาสาวกทั้งหลายภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ไม่ต้องไปมองที่อื่นที่ไหนไม่ต้องไปมองที่กายใดๆให้มองที่กายของตนเองให้พิจารณาหากถ้าพิจารณาอย่างเป็นธรรมแล้วเราก็จะเห็นว่ามีแต่เรื่องของความ เป็นปฏิกูลไม่มีสิ่งใดที่ใสสะอาดสวยงามไม่มีสิ่งใดเลยที่เราจะพึ่งพาได้ถ้าเราแยกแยะออกมาไม่ว่าจะเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นฟันเป็นเล็บไม่ว่าจะเป็น จมูกลิ้นกายใจทั้งหลายทั้งมวลพวกนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่จะต้อง เสื่อมสลายและเปื่อยเน่าไปในที่สุดดังนั้นก็เป็นไปเพื่อให้มนุษย์ทั้งหลายนั่นคลายออกจากความยึดมั่นแต่บัดนี้เราก็อาจจะเป็นผู้มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของกายแต่เรื่องที่แอบซ่อนเร้นอย่างลึกลับซับซ้อนซึ่งเรานั้นมีอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่รู้และเราไม่เคยเข้าใจและเราก็ไม่เคยเห็นนั่นก็คือเรื่องของในจิตใจดังที่พระพุทธเจ้าให้เรานั้นเป็นผู้สำรวจตรวจตาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจิตใจเราว่าจิตใจเรานั้นบัดนี้มีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นและมีอะไรบ้างที่ยังเป็นโทษเป็นภัยหากพิจารณาดูแล้วเขาก็ให้เราเห็นว่าบัดนี้จิตของเรานั้นมีราคะหรือไม่มีราคะโดยรวมแล้วราคะหลายคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของกามทั้งก็ ไม่ว่าจะเป็นราคะจริตใดๆก็ตามชอบสวยชอบงามชอบประดับประดาเป็นคนที่ชอบในความ เป็นระเบียบเรียบร้อยและชอบที่จะให้เกิดความ เพลิดเพลินและเป็นผู้ที่มีแต่ความสดสวยสิ่งต่างๆแล้วนี้จิตที่มันเกิดขึ้นนั้น เราก็อาจจะต้องเป็นผู้รู้ว่ามีหรือไม่มีบางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรจริตที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกนั้นว่ามนุษย์ทั้งหมดในจักรวาลในโลกใบนี้จะมีด้วยกัน6จริตแต่ว่าจริตไหนจะเป็นมากเป็นน้อยไม่ว่าจะเป็นโทสะจริตราคะจริตเป็นโมหะจริตไม่ว่าเป็นวิตกจริต ศรัทธาจริตพุทธจริตทั้งหมดนั้นนี่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทั้งหลายแต่มนุษย์กลับไม่รู้ว่าตัวเองมีอะไรดังนั้นราคะจริตก็จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาไตร่ตรองตรวจสอบดูว่าเราได้มีเรื่องราวเช่นนี้อยู่ในใจหรือเปล่าเพียงแค่รู้ให้ได้ก่อนว่ามีหรือไม่มีบางคนยังไม่รู้ว่าตัวเองมีหรือไม่มีก็ถูกอำนาจแห่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวงผลักดันพาให้เกิด การกระทำที่ผิดพลาดถ้ารู้ว่ามีก็ทำอย่างไรถ้ารู้ว่าไม่มีแล้วจะป้องกันอย่างไรนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องหาให้เจอและจะต้องตรวจสอบเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกให้เรานั้นพยายามตรวจสอบเรื่องราวภายในจิตใจบัดนี้เรามีโทสะหรือเปล่าโทสะไม่ใช่โกรธมากมายหรือจะต้องทำลายโทสะมันเป็นเรื่องความ ขุ่นข้องหมองใจไม่ว่าจะเรื่องใดไม่พอใจคนนั้นคนนี้แม้กระทั่งไม่พอใจตัวเองยังมีความรู้สึกนี้มีจิตนี้เกิดขึ้นในค้างคาอยู่ในจิตใจมากน้อยเพียงใดแต่ยังการที่มีโทสะนั้นเราเห็นโทษเห็นภัยอย่างไรรวมกระทั่งถึงจะกำจัดออกให้หมดสิ้นได้ยังไงเราเห็นว่าบางครั้งบางคราไม่มีโทสะบ้างหรือเปล่าเหมือนกับเราเป็นคนตรวจสอบดูทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเรานั้นมีความโลภเป็นความหลง เป็นโมหะที่เรียกว่าทำให้เรามืดบอดบางคนนั้นกำลังหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาในสิ่งต่างๆที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ไม่ได้ทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในการบำเพ็ญเพียรบางคนก็ไปหลงในสิ่งต่างๆที่ทำให้ตัวเองต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองและก็เสียสถานะสภาวะจิตใจจิตใจที่หลงนั้นเป็นจิตใจอกุศลเป็นจิตใจที่เป็นบาปเป็นจิตใจที่ทำให้เกิดภพเกิดชาติตายไปด้วยความรู้สึกที่จิตใจที่หลงก็จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานรู้สึกที่จิตใจที่หลงก็จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเป็นสิ่งที่จักรวาลรวมกระทั่งถึงธรรมชาติเป็นตัวกำหนดว่าบุคคลใดก็ตามที่มีจิตแล้วจะต้องคอยเฝ้ารักษาจะต้องคอยทนุถนอมดูแลอย่าให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเหมือนกับโรคร้ายโรคร้ายเมื่อเกิดขึ้นแล้วในตัวใครก็ตามก็จะขยายวงขยายพันธุ์ในที่สุดก็จะเจ็บจะป่วยดังนั้นจิตก็ไม่ต่างกันจิตก็มีโรคก็คือโรคแห่งโทสะโรคแห่งโมหะโรคแห่งโลภะหากใครก็ตามยังมีความหลงไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามที่ยังเป็นไปเพื่อหวนกลับมาเกิดเพื่อหวนกลับมาที่จะอยู่ในภพภูมิต่างๆก็ถือมีโรคร้ายในตัวเองบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงอยู่กับเรื่องสถานการณ์มากมายหลายคนนั้นยังมีความหลงเพลิดเพลินมัวเมาหลงในความผิดหลงใน <coughs> ศรัทธาหลงในสิ่งต่างๆที่เชื่อมั่นว่าจะช่วยเหลือเราได้แท้ที่จริงแล้วความหลงหลายสิ่งหลายอย่างนั้นกลับเป็นการกักขังทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบากเป็นเวรเป็นกรรมเช่นหลงเชื่อคนทั้งหลายทั้งปวงที่มีความ <coughs> มีการแสดงออกให้เราสนุกสนานเพลิดเพลินให้เราคล้อยตามไม่ได้ให้เราเกิดสติไม่ให้เกิดปัญญาและให้เรานั้นจะต้องเป็นสาวกเป็นทาสจะต้องคอยติดตามคอยที่จะดูแลคอยที่จะปนเปื้อหามานี่ก็คือความหลงหากเรานั้นเป็นผู้พิจารณาเพียงแค่รู้ว่าบัดนี้เรามีจิตที่หลงอยู่หรือเปล่าหลงเรื่องอะไรและนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบดูให้เช็ดดูให้เห็นดูให้ชัดเพื่อที่จะได้เตรียมตัวว่าจะเป็นผู้ดำเนินการ <coughs> จัดการด้วยวิธีการใดๆหากไม่มีโมหะไม่มีความหลงเกิดขึ้นเราจะทำอย่างไรที่จะรักษาอาการแห่งการไม่มีโมหะให้ได้ตลอดไปจะต้องป้องกันอย่างไรนี่คือสิ่งที่บรรดา ผู้บำเพ็ญเพียรผู้ปรารถนาเปล่งวาจาตั้งจิตตั้งใจอยากจะบรรลุธรรมการจะบรรลุธรรมได้นั้นเราจะต้องรู้จักตัวเองให้ได้เราจะต้องรู้ว่าปัญหาของจิตใจเรามีอะไรบ้างเราจะต้องรู้อุปสรรคว่าบัดนี้ <coughs> อะไรยังค้างคาอยู่ในตัวเราบางคนก็มีเรื่องของถีนมิทธะง่วงเหงาหาวนอนอยากพักอยากผ่อน อุปนิสัยแห่งการที่ขี้เกียจทั้งหลายทั้งปวงไม่ขยันหมั่นเพียรไม่ยอมที่จะพัฒนาตัวเองในการที่จะหาความสงบในการที่จะหาพลังจิตเพื่อจะหาพลังปัญญานี่ก็เป็นอุปสรรคหรือเป็นโรคร้ายที่เบียดเบียนบรรดามนุษย์ทั้งหลายรวมกระทั่งถึงผู้คนทั้งหลายทั้งปวงไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นบุคคลที่มีอุปนิสัยแห่งความฟุ้งซ่าน คิดมากคิดมายคิดไม่จบไม่สิ้นคิดไปนอกจักรวาลคิดแล้วก็เหนื่อยหน่ายคิดแล้วก็ทุกข์ทรมานคิดแล้วก็เกิดวิตกกังวลคิดแล้วก็เกิดความโกรธความกลัวสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังมีอยู่ในใจยังอยู่ในจิตเราหรือเปล่าถ้าเราไม่รู้ก็แปลว่าเราถูกหลอกเราก็กำลังถูกทำให้ หลงทางและเราจะอยู่กับฐานะที่จะต้องเดือดร้อนเหมือนกับมีโรคร้ายแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในตัวเราไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรและไม่รู้จะส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายอย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องเป็นผู้เข้าใจแม้ในบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายที่อยู่ในฐานะของพวกที่ยังเสพทั้งความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่า เป็นเรื่องของกามเรียกว่า ให้ตอบสนองตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทพเทวดาไม่ว่าจะเป็นพรหมในชั้นที่เรียกว่าอยู่กับรูปประพรหมรู้กระทั่งอรูปประพรหมเป็นพวกที่ยังต้องเสพยังต้องมีความปรารถนาในเรื่องของกามคุณทั้งหลายทั้งปวงกามวจรนี้มีอยู่ในจิตใจของใครผู้ใดหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องตรวจสอบพระพุทธองค์นั้นไม่เว้นใครถ้ายังอยู่ในวัฏสงสารให้ทุกคนได้ตรวจสอบตัวเองให้เข้าไปดูในจิตตัวเองให้เข้าไปทำความเข้าใจมิฉะนั้นจะกลายเป็นผู้มีปัญหามีอุปสรรคและโดยที่ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรก็จะกลายเป็นผู้มืดบอดเหมือนกับเรานั้นแก้ไม่ถูกจุดรักษาไม่ถูกไม่ตรงกับอาการจะรักษาให้ตายจะรักษายาวนานแค่ไหนด้วยวิธีการใดๆก็จะไม่มีวันสำเร็จเพราะเรายังไม่ได้รู้ต้นเหตุเรายังไม่ได้รู้ว่ามีอะไรอยู่ในตัวเราสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นปัญญาที่จะต้องพิจารณาเข้าไปอย่างลึกซึ้งเราจะไปเสียเวลากับเรื่องภายนอกซึ่งแท้ที่จริงแล้วก็ไม่มีคำตอบเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าก็เคยตลอนไปในทุกทิศทุกทางเพื่อจะหาคำตอบจากครูบาอาจารย์คนนั้นคนนี้วิธีการอย่างนั้นอย่างนี้ในที่สุดพระพุทธองค์ก็รู้ว่าคำตอบทั้งหมดนั้นก็อยู่ในตัวของพระพุทธองค์เองนั้นก็จึงได้เข้าไปพิจารณาดูว่าบัดนี้มีอะไรบ้างการที่ได้ดูนั้นก็เพื่อจะได้รู้จักการได้รู้จักก็จะได้เห็นโทษเมื่อเห็นโทษแล้วจะได้รู้วิธีการว่าจะวางแผนจัดการอย่างไรจะ เป็นผู้ปลดเปลื้องได้ด้วยวิธีไหนจะป้องกันอย่างไรไม่ให้เกิดขึ้นอีกในที่สุดกิเลสทั้งหลายทั้งปวงก็จะเป็นผู้ที่ถูกพ่ายแพ้ด้วยปัญญาที่รู้ตามความเป็นจริงก็จะเป็นผู้สกัดกั้นไม่ให้ของใหม่เกิดขึ้นของเก่าก็จะไม่โตการที่เราได้รู้จิตรู้ใจนั้นก็ถือเป็นปัญญาอันสูงสุดเป็นปัญญาที่มีความหมายเป็นปัญญาที่เป็นประโยชน์มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นบางครั้งบางคราวก็ไม่รู้ว่าสถานะของตัวเองนั้นเป็นผู้หลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาในสิ่งใดบ้างไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงที่ยังค้างคาอยู่บางครั้ง บางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นทาสอะไรแต่ขาดไม่ได้แต่เป็นผู้ปฏิเสธไม่ได้เมื่อเห็นเมื่อได้รู้เมื่อได้เกี่ยวข้องจะต้องพากันหลงไหลเพลิดเพลินจะต้องพากันตอบสนองอารมณ์นี่ก็เป็นสิ่งที่เรารู้ ตัวก็เป็นผู้ที่จะต้องเป็นทาสจะต้องเป็นผู้หามาปนเปื้อทั้งที่เราไม่รู้โทษของมันนี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าให้เราทั้งหลายได้พิจารณาหาความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความสุขแต่สุขนั้นจะยาวนานหรือสั้นเราต้องพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างนั้นต้องเสียเงินเสียทองเสียเวลาและก็ เสียหามากมายเพื่อจะมาตอบสนองความสุขก็คิดว่าจะเป็นความสุขแต่แท้ที่จริงแล้วความสุขก็อยู่สั้นเหลือเกินบางครั้งบางคราตอบสนองอารมณ์ที่ปรารถนาอย่างมากมายในที่สุดใช้เวลาไม่ถึงวันไม่ถึง2วันความสุขนั้นก็อันตรธานหายไปแต่เวลาที่เสียไปทรัพย์สินเงินทองที่เสียไปข้าวของที่เสียไปและสิ่งต่างๆที่จะตามมาเป็นปัญหามากมายดังนั้นก็จึงเป็นปัญหาที่ว่ามนุษย์ทั้งหลายได้พิจารณาตามความเป็นจริงได้มากน้อยเพียงใดรวมกระทั่งถึงบางครั้งบางคราบางคนก็จะมีอุปนิสัยแห่งความหวาดกลัวบางคนนั้นไม่รู้จะกลัวอะไรก็ขอให้กลัวไปก่อนวิตกกังวลไปก่อนทั้งที่เรื่องบางเรื่องนั้นก็ไม่ได้เกิดให้เกิดความยุ่งยากลำบากมากมายมีอะไรก็แก้ไขไปตามเหตุแต่ด้วยความที่เป็นคนตระหนกตื่น ตกใจเป็นคนหวาดกลัวเป็นคนระแวงก็จึงกลายเป็นผู้ที่มีจิตใจอันขุ่นมัวเศร้าหมองเป็นผู้ที่ฝังความรู้สึกแห่งความวิตกกังวลไว้ตลอดเวลาบุคคลที่มีจิตใจไม่ใสสะอาดจะไม่มีวันได้เข้าถึงธรรมจะไม่มีวันที่จะมองอะไรด้วยความเป็นกลางด้วยความยุติธรรมด้วยใจที่เป็นอุเบกขาผู้ใดก็ตามไม่มีใจที่เป็นอุเบกขาผู้นั้นจะไม่มีวันเห็นธรรมเราจะต้องยอมรับไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่พอใจไม่พอใจถึงจะทำให้เราเดือดร้อนถึงจะทำให้เราเสียหายเราก็ต้องหันหน้าและก็จะต้องพิจารณากับปัญหานั้นด้วย <coughs> การไม่หนีปัญหาและไม่ต้องหวาดกลัวมีอะไรก็แก้ไขกันไปให้รู้ว่ามีหรือเปล่ามีและเกิดโทษอย่างไรและจะจัดการยังไงจะทำให้ยุติหมดลงไปด้วยยังไงคือสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นไปเพื่อให้เราทั้งหลายก็จะได้พัฒนาตัวไปสู่การที่เราปรารถนาอยากจะพ้นทุกข์บรรลุธรรมแต่เรื่องในจิตเรายังไม่รู้เรื่องในจิตเรายังไม่เข้าใจบางคนก็มีมานะทิฏฐิมีอัตตามีตัวตนเชื่อมั่นในตัวเองมากมีอหังการมมังกาเป็นผู้ที่ <coughs> ลบหลู่ดูหมิ่นเป็นอุปนิสัยแห่งการมีสักยะทิฏฐิเราก็จะต้องรู้ให้ได้ว่าถ้าใครก็ตามยังมีตัวมีตนคิดว่าตัวเองดีตัวเองเด่นตัวเองนั้นเป็นผู้เลิศเลอเหนือกว่าชาวบ้านก็ถือว่าเป็นอำนาจแห่งกองกิเลสและเป็นผู้ที่กำลังปิดกั้นไม่ให้ธรรมะแห่งการเป็นธรรมชาติเข้าสู่กายสู่ใจสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าพยายามบอกให้บรรดาสาวกทั้งหลายทั้งปวงให้พิจารณาดูแม้กระทั่งความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็ต้องรู้ว่าบัดนี้จิตมันทุกข์หรืออย่างไรทุกข์เพราะอะไรขณะที่ทุกข์อยู่นี้ <coughs> มีอาการ ที่อยู่นานแค่ไหนและอะไรเป็นเหตุแห่งความทุกข์จะดับความทุกข์ไปด้วยอย่างไรการที่เราได้เห็นการที่เราได้พิจารณาการที่เราได้เข้าใจนั้นก็แปลว่าเรากำลังเจริญปัญญาไม่มีอะไรดีเท่ากับสิ่งที่ เราได้เข้าไปใกล้ชิดได้ไปตรวจสอบได้เข้าไปจดจ่อและเข้าไปพิจารณาเข้าไปไตร่ตรองในที่สุดเราก็จะเห็นปัญหาเราก็จะรู้ที่มาที่ไปเราก็จะกลายเป็นผู้สามารถที่จะอดกลั้นอดทนรวมทั้งวางแผนที่จะกำจัดออกไปได้บางคนก็ไม่รู้ว่าจิตใจตัวเองนั้นทำไมถึงฟุ้งซ่านถึงไม่ยอมสงบเสียทีมีแต่ความไม่สงบจะนั่งทีไรก็ไม่สงบซึ่งก็ไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรนี่ก็คือไม่ได้เป็นผู้เข้าไปในรายละเอียดจะเอาแต่ผลอย่างเดียวและก็ไม่ยอมที่จะ ค้นค้าหาความเป็นจริงนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงหากปรารถนาจะเป็นผู้มีปัญญาจะต้องรู้เรื่องราวในจิตของเราให้ได้เราจะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในจิตของเราว่ามีอุปนิสัยมีพฤติกรรมอย่างไรหากจิตนั้นทำงานอยู่ตลอดเวลาเป็นอิสระและทำอยู่ใน ได้ตรวจสอบได้รู้บางครั้งบางคราก็อาจจะอดกลั้นได้ด้วยการที่เรา <coughs> ได้เจริญ วิปัสสนากรรมฐานเพื่อการปิดกั้นอารมณ์หากว่าเราเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีความเข้าใจเป็นผู้มีความลึกซึ้งเราก็อาจจะเป็นผู้ประหารเป็นผู้ยับยั้งด้วยปัญญาปัญญานี้ก็คือการที่เราทั้งหลายทั้งปวงอยู่กับความเป็นจริงเข้าไปพิจารณาด้วยปัญญาว่าถ้ามีสิ่งต่างๆที่เป็นของแปลกปลอมอยู่เราจะไปพระนิพพานได้อย่างไรเราจะต้องกลายเป็นคนที่จะต้องสร้างภพสร้างชาติเราจะต้องเดือดร้อนเราจะเป็นผู้ที่ถูกหลอกลวงให้เข้าไป ทำในสิ่งที่ผิดทางกายวาจาใจดังนั้นการที่รู้จิตของตัวเองนั้นก็เป็นไปเพื่อให้เราได้เกิดความระมัดระวังและในที่สุดเราก็จะหาความเป็นจริงสิ่งที่เรากำลังคิดสิ่งที่เรากำลังผูกพันสิ่งที่กำลังทำให้เรานั้นขุ่นข้องหมองใจถ้าเป็นผู้ที่ไม่มีปัญญาก็จะอ้างนู่นอ้างนี่โทษนู่นโทษนี่แต่ถ้าจะเป็นผู้ที่ได้พิจารณาด้วยความเป็นกลางก็จะรู้ว่าสาเหตุทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็เกิดจากการที่เรายึดมั่นถือมั่นยึดในตัวเองยึดในสักกายทิฏฐิเข้าใจว่าร่างกายเป็นของเราจิตใจเป็นของเราเราจึงปนเปื้อบำรุงบำเรอไม่จบไม่สิ้นเราจึงเป็นบุคคลที่จะต้องเป็นทาสคอยที่จะหาทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมารับใช้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจเป็นเพราะว่าใครก็ตามมีอะไรก็จะเป็นผู้ที่ห่วงสิ่งนั้นจะต้องเป็นผู้ระแวงในสิ่งนั้นเป็นผู้ที่ครอบครองแล้วก็จะต้องเป็นผู้วิตกเป็นผู้กังวลแม้กระทั่งเป็นความโลภก็ปรารถนาอยากจะให้ สิ่งที่เราครอบครองนั้น ได้เพิ่มพูนได้มากขึ้นจะเป็นผู้ที่โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทหากใครก็ตามมาทำให้เรานั้นที่ครอบครองที่คิดว่าจะทำให้เกิดความสุขนั้นได้อันตรธานหายไปได้สูญสลายหรือได้เปลี่ยนสถานะเราก็จะโกรธจะแค้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องผู้คนเรื่องอารมณ์ต่างๆมนุษย์จึงมีโทสะที่เกิดโทสะได้ก็เพราะว่าเป็นเพราะกำลังสูญเสียในสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ชอบพอรวมกระทั่งถึง กำลังจะสูญเสียแม้กระทั่งคนที่เรารักกำลังจะสูญเสียสิ่งใดไปเราก็จะโกรธเราก็จะแค้นหากทำอะไรก็ตามที่ทำให้เรานั้นเกิดความ เพลิดเพลินเกิดความสุขเกิดความ <coughs> สำเร็จเราก็จะมีแต่ความสุขเพราะฉะนั้นความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นก็เกิดจากการที่มนุษย์ไปยึดติดไปยึดมั่นและในที่สุดสิ่งที่กำลังยึดติดยึดมั่นนั้นกำลังเปลี่ยนสถานะกำลังจะแปลงกายแปลงสถานะไปเราก็จะโกรธเราจะแค้นวิตกกังวลเราก็จะกลายเป็นคนไม่ชอบ <coughs> และไม่กล้าที่จะยอมรับจึงต้องกลายเป็นอุปนิสัยบางครั้งบางคราก็ต้องทำร้ายผู้คนทำร้ายคนอื่นเพื่อให้ตัวเองนั้นยังรักษาความสุขได้ทั้งที่ความสุขบนโลกใบนี้ก็มี เพียง <coughs> เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ได้มีอะไรถาวรแต่มนุษย์ก็ยังฝืนยังมนุษย์ก็ยังเป็นผู้เข้าใจผิดเราจะเป็นผู้ควบคุมครอบครองเราเป็นผู้บังคับบัญชาความสุขให้เกิดขึ้นตลอดเวลากับตัวเราได้มนุษย์ก็จึงกลายเป็นผู้จะต้องทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเพราะว่าเราทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในฐานะที่เกิดจะต้องอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตาความสุขที่มีอยู่จะต้องค่อยเปลี่ยนแปลงไปเพราะทนอยู่ไม่ได้จะต้องเปลี่ยนสถานะจะกลายเป็นความทุกข์และจะบังคับบัญชาไม่ได้หากเราทั้งหลายไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นผู้ไขว่คว้าจะต้องเป็นผู้ดิ้นรนจะต้องเป็นผู้ทุกข์ทรมานไม่จบไม่สิ้นดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงได้ให้เห็นจิตของตัวเองเข้าใจจิตของตัวเองเมื่อพิจารณาอยู่บ่อยๆก็จะเกิดความเข้าใจเหมือนเราได้ใกล้ชิดกับสิ่งใดๆอยู่ตลอดเวลาได้มีความช่ำชองมีความเชี่ยวชาญในที่สุดเราก็จะมีความลึกซึ้งและก็จะกลายเป็นผู้มี ปัญญาที่จะแก้ไขปัญญาที่จะปล่อยปัญญาที่จะวางบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงให้รู้ว่าปรารถนาพระนิพพานนั้นสิ่งที่เราจะต้องค้นหาก็คือค้นหาในกายเราว่ากายเรานั้นมีสถานะมีสภาวะอย่างไรการที่ค้นหานั้นก็เป็นไปเพื่อที่จะปล่อยเพื่อที่จะวางหากไม่ใช่ค้นหาเพื่อที่จะปกปักรักษาคุ้มครองปกป้องรวมกระทั่งถึงปนเปื้อบำรุงบำเรอก็คือหลงผิดเข้าใจผิดแม้กระทั่งจิตก็เหมือนกันจิตนั้นจะเป็นจิตที่เราจะต้องมี <coughs> ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเพราะจิตนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเหตุที่จิตนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะเรามีอายตนะทั้งหกตาเรากระทบรูปใดๆจิตก็จะเปลี่ยนไปหูกระทบเสียงใดๆเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปถ้าเสียงดีเสียงเพราะเสียงทำให้เกิดความสุขเราก็จะมีอารมณ์แห่งความปรารถนาอยากได้ไขว่คว้าหามาเท่าไหร่ก็ยอมเพราะว่าเราป้องกันความสุขเมื่อเห็นสิ่งใดแล้วชอบใจเราก็จะต้องขวนขวายดิ้นรนที่จะครอบครองให้ได้อะไรก็ตามที่ได้ลิ้มรสอร่อยอร่อยเราก็จะกลายเป็นผู้ขาดสติจะต้องอยู่ใต้อำนาจแห่งธาตุแห่งกองกิเลสแห่งการดมการดูการฟังการกินการรวมกระทั่งถึงการสัมผัสทางกายสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราไม่พิจารณาจะไม่มีวันที่จะเข้าใจ เมื่อไม่มีวันเข้าใจเราก็จะไม่มีวันกำจัดได้เมื่อกำจัดไม่ได้กิเลสก็จะกลายเป็นผู้สร้างภพสร้างชาติเราก็จะเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นดังนั้นที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกได้อธิบายว่าเราจะต้องมีสติในกายและสติในเวทนาสติในจิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งสติในจิตนั้นผุดโผล่ขึ้นตลอดเวลาทุกวินาทีหากเราเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจดูการเกิดขึ้นดูการตั้งอยู่ดูการดับไปเขาก็จะไม่มีอิทธิพลที่จะต่อยอดทำให้เกิดขยายความเป็นเรื่องของการปรุงแต่งดีว่าเป็นปัญหาอันยิ่งใหญ่ดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายผู้ปรารถนาจะเข้าพระนิพพานจะต้องเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในจิตของตัวเองให้รู้ว่าบัดนี้อาการโกรธอาการโลภอาการหลงอาการผูกพันอาการมัวเมาฟุ้งซ่านเบื่อหน่ายลังเลทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นได้นั้นเป็น <coughs> จิตที่เป็นอกุศลถ้าโดยรวมแล้วก็เกิดจากการที่เราทั้งหลายทั้งปวงทุกข์ทรมานเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นเราจะต้องเป็นผู้มีปัญญาและจะต้องเป็นผู้หาปัญญานั้นมาตัดความรู้สึกนี้ออกไปให้ได้ด้วยการที่มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็น ไปด้วยความเป็นกลางว่าทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เราเกิดมาไม่มีอะไรมั่นคงถาวรเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่เราเห็นปู่ย่าตายายก็ทยอยตายไปพี่พ่อแม่พี่น้องก็พยายามแยกย้ายกันออกไปหายไปบางคนก็ตายบางคนก็สูญเสียตั้งแต่ยังเป็นเด็กรวมกระทั่งถึงตัวเราก็เปลี่ยนแปลงไปข้าวของที่เกี่ยวข้องกับเราก็เปลี่ยนแปลงไปอารมณ์ทั้งหลายก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาความภาคภูมิใจความสุขที่เป็นทางโลกทั้งหลายทั้งปวงที่เราไปดิ้นรนไขว่คว้าหามาก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาไม่มีอะไรอยู่กับเราอย่างถาวรเราพึ่งพาใครไม่ได้เลยในโลกใบนี้แม้กระสิ่งที่ต้องจับต้องได้และจับต้องไม่ได้ดังนั้นเหตุที่เราต้องทุกข์ทรมานเพราะเราเป็นผู้มีความยึดติดยึดติดจิตก็เลยปรุงแต่งจิตก็เลยฟุ้งซ่านจิตก็เลยกลายเป็นผู้สร้างเวรสร้างกรรมจิตก็เลยสร้างภพสร้างชาติและจิตเมื่อสร้างแล้วก็จะกลายเป็นปัญหาว่าทำไมเราถึงไม่สามารถออกจากวัฏสงสารได้เพราะเรา <coughs> ตาม ไม่ทันเรื่องของจิตที่เปิดขึ้นนี่ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เรามีสติในกายในเวทนาในจิตในธรรมก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้บำเพ็ญเพียรบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้ว่าเส้นทางแนวทางลงมาถึงวิธีการที่พระเจ้าให้มานั้นเป็น แผนที่อันประเสริฐเป็นเครื่องมืออันเป็นเลิศไม่มีบรรดาผู้คนใดในจักรวาลที่จะให้แผนที่และให้เครื่องมือและให้โอกาสที่เราจะได้สำรวจตรวจตาต่อสู้และก็ทำให้เกิดความสำเร็จพ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้พิจารณาเมื่อได้ประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งมีความสงบมีความปรารถนาสูงสุดแล้วก็ให้ใส่ใจสนใจในเรื่องของจิตของตนเองให้รู้จิตในจิตรู้ว่าจิตกำลังเกิดขึ้นเฝ้าดูจิตกำลังตั้งอยู่จิตกำลังดับไปหากเป็นผู้มีปัญญาก็จะรู้ว่าจิตเกิดนี่เพราะอะไรทำไมความง่วงเหงาหาวนอนเกิดเพราะอะไรความลังเลสงสัยเกิดเพราะอะไรความโลภเกิดเพราะอะไรและอะไรจะดับได้และโทษของการที่มี จิตที่มีอกุศลเกิดขึ้นจะมีอะไรติดตามมาอีกหากเราใช้ปัญญาเราก็จะกลายเป็นผู้ไม่หลงกับเรื่องของจิตที่กำลังปรุงแต่งทำให้เราเกิดการยึดมั่นถือมั่นนี่ก็จะเป็นผู้ที่สามารถทำให้ตัวเองเปลี่ยนสถานะจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลได้บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เปลี่ยนแปลงตัวตนให้เป็นผู้ที่ต่อสู้กับอำนาจกิเลสไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ในกายและในใจของเราไม่ต้องต่อสู้กับใครต่อสู้กับใจเราต่อสู้กับกิเลสที่หลอกเรามาหากเราเอาจริงเอาจังเราก็จะเป็นผู้ชนะเราก็จะเป็นผู้ไม่สร้าง <coughs> ไม่เปิดโอกาสให้กิเลสทั้งหลายทั้งปวงขยายพันธุ์เติบโตในใจเราเราก็จะไม่เป็นผู้กล้าทำผิดทำบาปไม่มีตัวไม่มีตนรวมกระทั่งถึงเป็นผู้พยายามปล่อย พยายามวางเราก็จะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติแห่งการพ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้เข้าถึงธรรม